ฮะ อ๋อละวะ ละวะลัวทั้งหมดมีหลายเผ่าพันธุ์ แต่ละเผ่าพันธุ์ไม่เหมือนกันครับ มีทั้งหมดห้าเผ่าพันธุ์ มาตั้งแต่ราชบุรีสิงห์บุรีลพบุรีมีตลอด คราวนี้เขาก็มาปลูกรกรากอยู่ในเมืองเชียงราย มาทำมาหากินอยู่ตั้งแต่คุนหมิงลงมา ตอนบนของประเทศจีน ลงมาถึงตอนล่างของประเทศไทย เข้ามาถึงประเทศไทยก็มาตั้งรกรากทำมาหากิน ต่างคนก็ต่างทำมาหากินการเป็นอยู่ ลำบากบางแห่งก็ลำบาก แม่ฮ่องสอนก็ลำบาก ก็ทนอยู่กันส่วนใหญ่จะเป็นลูกจ้าง ทำงาน มีบัตรประชาชน บ้างไม่มีบัตรบ้างมาอยู่กันหลายสิบปี เฉพาะผมเองก็มาอยู่สี่สิบกว่าปีแล้ว เชียงราย คือเผ่าละวะ เป็นละวะคริสเตียนแห่งประเทศไทยตัวย่อ แอล ที จี ของคริสเตียนประเทศไทย ในที่อาจารย์เขาได้เสนอไว้ครับแค่นี้ครับ
ประเพณีมีอะไรบ้างประเพณีของละวะ
ประเพณีละวะจะมีการเต้นรำและมีการ วัฒนธรรมแต่ละปี แต่ละปีนี้จะมีทุกปีของนั่นแต่ปีนี้เขาจัดดีหน่อยให้มาจัดในที่งานดอกไม้ของอบจ อบจให้มาจัดที่นี่ก็เลยจัดกันที่นี่แล้วก็ ละวะเราก็ มีถิ่นฐาน อยู่ตามแถวห้วยปะกั้งแถวแม่ยาวไปตลอดไปจนถึงฝั่งโน้นตอนนี้เป็นโควิดไปไหนมาไหนก็ลำบาก ก็ติดต่อกันไม่ได้
มีจำนวนกี่มีประชากรเยอะไหม
เชียง ประชากรมีนับเป็นล้านครับ
ในในไทยนี่นะ
ในไทยนี่มีเป็นล้านเลยครับเฉพาะในกรุงเทพนี่มีเป็นหมื่นเป็นแสนครับ
ที่ ชียงรายมีกี่หมู่บ้าน
เชียงรายมีโอ้หลายสิบหมู่บ้านเลยครับ เชียงรายมีหลายสิบหมู่บ้านอยู่ตามเทือกเขาอ่ะ แต่ก็มาทำงานในเมืองนะประกอบอาชีพในเมืองส่วนใหญ่มาฆ่าหมูหาค้าขายอยู่ในเมืองเป็นส่วนใหญ่การทำมากินก็เป็นพื้นเพเหมือนคนไทย เพราะว่าคนไทยเราไม่ทำงานแต่เขารับจ้างทำงานได้ทุกรูปแบบ ตั้งแต่ลูกจ้างจนถึงนายจ้างทำงานกันทุกอย่างเลย ตอนนี้เขาก็เป็นอยู่ดีมีสุข เพราะว่าเขาก็รักประเทศไทย เขาไม่อยากกลับมาอยู่ภูมิลำเนาเดิมจากมาล่นมาจากจีนเขามาอยู่เมืองไทยแสนสุขสบายเขาอยู่ก็รัชกาลที่เก้ามาถึงรัชกาลที่สิบ อยู่มาตลอดทุกเวลา เขาก็เลื่อมใสในวัฒนธรรมเขามาแต่เขาไม่ทิ้งเผ่าพันธุ์เขา เขาอยู่อย่างมีความสุขความสบาย
<laughs>